ครับวันนี้มาดูโครงสร้างอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวก bursa หรือถุงน้ำ นะฮะหรือถุงน้ำต่างๆเนี่ยก็ อันนี้จะเห็นว่า ตัวนี้ก็เป็นถุงน้ำนะครับเป็นตัวรองไว้ เป็นตัวรองลดการเสียดสีเห็นไหม เพราะที่ เอ็น ของ ของ subscapularis เนี่ยมันมาเกาะเนี่ย นะมันก็จะมีถุงน้ำกันไว้ อันนี้ biceps อันนี้ supraspinatus เห็นไหม อันนี้ก็เป็น subdeltoid bursa ที่อยู่ใต้ไอ้โทษที subacromial bursa มันอยู่ใต้ เพื่อรองกันไม่ให้ไอ้พวกเอ็นต่างๆเหล่านี้ tendon เหล่านี้ไปเสียดสีกับกระดูกด้วยเห็นไหมโครงสร้างก็สร้างไว้อย่าง อย่างเหมาะสมนะครับ เราดูภาพอื่นอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็น มาดูอันนี้ว่าจะเป็น deltoid มันเป็น อันนี้เป็น acromion เหมือนกันก็เป็น subacromial bursa ที่เป็นอีกรูปหนึ่ง นะ
เข้าล็อกพอดีเลย
ใช่มันเข้าล็อกกันพอดี กันไว้พอดีเลย นะแล้วนอกจากนี้ในในโครงสร้างของ ของเอ็นกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยตัวเอ็นปลายเอ็นเนี่ย ตัวอันนี้เป็น biceps tendon หรือเอ็นของ biceps ใช่ไหม long head จะเห็นว่าตัวเอ็นของมันเองก็ยังมีลักษณะเป็นเยื่อหุ้มนี่ไงเป็นเยื่อหุ้ม ลดการเสียดสีเพราะเวลาใช้งานมันต้องเสียดสีไหม มันหดเข้าหดออกมันต้องเสียดสียิ่งเสียดสีช่องแคบด้วยก็โอกาสจะบาดเจ็บนั้นมันเขาก็เลยสร้าง ถุงน้ำขึ้นมา ใช่ไหมถุงน้ำขึ้นมาหุ้มเลยตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเลย มาหุ้มเอ็นไปเลยแปลกมันไม่ได้อยู่แบบเอ็นล้วนๆอย่างที่เราเห็น ก็หุ้มไปอีกชั้นหนึ่งอีก นะ ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็ยังมี bursa ที่อยู่ใต้ subscapularis อีก นี่มี bursa ตรงนี้อีก นะมีถุงน้ำอีกเห็นไหม กันระหว่างไอ้ตรงนี้มันเป็น coracoid process นะครับ มันก็จะมีเอ็นไปยึดกับตัว acromion อีกนะเอ็นไปยึด acromion อีกไม่ให้กระดูกมันลอยเพราะฉะนั้นมันก็มีถุงน้ำนะครับเป็น bursa หรือถุงน้ำที่หุ้มกันไว้อีก แต่พวกนี้มันจะเหมือนกับถุงน้ำยืดหยุ่นได้ มันไม่ได้กินพื้นที่ทั้งหมดมันจะยืดหยุ่นมันจะไปแทรกอยู่ นะแทรกแทรกอยู่แล้วเวลาที่เคลื่อนไหวกล้ามเนื้อหรือเคลื่อนไหวกระดูกข้อต่ออะไรมันก็จะลดการเสียดสีให้เราคล่องตัว นี้พอคนอายุมากๆไอ้พวกถุงน้ำตรงนี้มันก็เสื่อม พอเสื่อมปุ๊บ เวลาที่เคลื่อนไหวร่างกายก็เกิดการกระดูกก็ไปเสียดสีกับกระดูก กระดูกก็เลยสึกกระดูกอ่อนที่มีอยู่ที่มันฉาบอยู่ตรงผิวข้อก็สึกหินปูนก็เลยงอกบางคนหินปูนงอกเลย แล้วเวลายกหินปูนก็ไปแทงเอาเอ็นเส้นประสาทหรือหรือหรือไปกระแทกกับกระดูกก็ปวดขึ้นมา มีอีกเยอะแยะ นะอันนี้คือปัญหาของ ไข้ นะอันนี้ก็เหมือนตรงกันนะจะเป็น deltoid คุมอยู่ คุม acromion subacromion ไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้เป็นทางด้านหลัง นะอันนี้ก็เป็นทางด้านหลัง เมื่อกี้เราดูด้านหน้า radiology เนี่ยเป็นด้านหลัง เห็นไหม อันนี้คืออะไร teres minor อันนี้คือ infraspinatus อันนี้คือ sub อ่า supraspinatus เขาย่อนะ เห็นไหมก็จะไอตัวนี้ก็ยังก็เป็น sub del subacromial bursa ที่คุมมาดูแลทั้งด้านหลังด้วย เห็นไหมมันไม่ได้อยู่ติดลอยๆเลย นะครับ Download สามสิบนาที If this open your browser save it click image in larger portion PowerPoint teaching ให้ดาวว่าเอาเอาดาวมันให้ดาวมาเว้ย ให้ดาวด้วย เดี๋ยวลองดูซิดาวได้แค่ไหน
แสดงว่าเรามีถุงน้ำทั่ว
มีถุงน้ำตามข้อตามระหว่างเอ็น
เปลือก
อืม โอ้มีภาพเดียวเอง เป็นภาพเดียว นึกก็จะได้เยอะ
ไม่ยอมให้ดาว
<laughs> มีจริงมันมีหลายภาพ อันนี้ก็เป็นภาพตัดขวาง เป็นภาพตัดขวาง นะเห็นไหม จะมีถุงน้ำรอบรองไว้หมดเลยระหว่างกล้ามเนื้อกับกระดูกกับเอ็นเห็นไหม รองไว้ นะ เห็นไหมอันนี้เป็นภาพ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็น supraspinatus เห็นไหม shoulder joint space อันนี้เป็นช่องว่าง อันนี้เป็นนะอันนี้เป็นตัว joint capsule ตัวที่ปิด นะเป็นช่องว่างเดลอันนี้ deltoid ใช่ไหม subacromial bursa ก็อยู่ใต้นี้ก็เป็นตัวรองนอกจากจะรองอยู่ใต้นี้แล้วมันก็ยังมารองกันไม่ให้ deltoid เนี่ยเสียดสีกับ กระดูกได้ด้วยเห็นไหม นะมันก็กันไว้ด้วยก็ช่วยกัน subacromial subdeltoid อันนี้ อืมอันนี้ก็เป็นโครงสร้างให้เห็นเนี่ย ถุงน้ำนะมีถุงน้ำเป็นเส้นเอ็น biceps long head short head อันนี้ก็เป็นเอ็น ligament ที่ยึดระหว่าง coracoid กับ coracoid กับ clavicle นะก็เรียกว่า coracoclavicular ligament บางทีเราก็ตั้งเขาก็ชื่อมันเชื่อมกันอยู่มีเอ็นเป็นพวก ligament กันไว้ ถ้าเอ็นตรงนี้ฉีกเอ็นอันนี้บาดเจ็บเราจะรักษาไง เห็นไหมมันไม่ใช่เส้นไม่ใช่กล้ามเนื้อ บางทีเป็นที่เอ็นบางทีเป็นที่ bursa บางทีเป็นที่ tendon บางทีไม่ใช่ muscle นะถ้าเรานวดเป็นนวดตามแนวกล้ามเนื้ออะไรก็โอเคก็ช่วยได้แต่ถ้าพวกนี้ต้องมีความนุ่มนวลการนวดการอะไรต้องระวัง
มันจะจี๊ดนะคะ
โอ้บางทีมันจี๊ดเลย นะ โอเค นี่ขึ้น ขึ้น อ่ะอยากรู้อะไรไหม
อยากรู้เยอะเลยค่ะอาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวออกมาเรื่อยๆ
อันนี้มีอันนี้จะให้เห็น supra ใช่ไหมอะไรที่ว่า อันนี้ coraco คามคาคาม ligament เป็นเอ็นยึด supraspinatus จะลอด ลอดผ่านเอ็นยึดนี่ทีหนึ่ง เห็นไหม ตัวนี้ช่วยใน abduct ไงกลางแขน กลางแขน อันนี้เขาเห็นถึง ถึงการที่ แล้วก็ให้ดูโครงสร้าง อันนี้คือตัว supra ลอดมาใช่ไหม มันมีเอ็นยึดลอดการทำงานเวลาบาดเจ็บมันบาดเจ็บเพราะอะไร ก็ต้องคิดอีก เขาจะศึกษาละเอียด
ต้องใช้จินตนาการเยอะเลยนะคะ
อืม อันนี้เขาฉีดยาเข้าไปที่ bursa
ในก้อนเอ่อในในถุง
อ่าในถุงเลยลดการอักเสบหรือบางทีมันบวมมากๆมันอักเสบมันบวมก็มีพอบวมก็ดูดน้ำออก
เอ่ออย่างอย่างที่หนูเคยโดนดูดน้ำออกค่ะ
อืม
น้ำนี่มันเป็นลักษณะสีเหลืองๆ
ใช่เป็นน้ำไขข้อ
แล้วแล้วมันจะกลับมาใหม่
ได้อีกถ้าเกิดการใช้งานเสียดสีเยอะก็อักเสบได้อีก
อืม
คือบางทีมันสร้างน้ำที่เสียขึ้นมาเยอะแยะ มากเกินไป
เขาจะสร้างของเขาเองใช่ไหม
ใช่เขาสร้างเขาธรรมชาติเขาเอง การสร้างก็หมายถึงว่าเวลามันบาดเจ็บมันจะมีตัวเซลล์เม็ดเลือดคงเลือดขาวมาต่อสู้กับการบาดเจ็บมีกระบวนการเม็ดเลือดขาวที่มาซ่อมแซมเม็ดเลือดแดงมาซ่อมแซมมันก็มีการหลั่งสารบางสารซึ่งมาแสดงเป็นอาการอักเสบ
อืม
ถามว่าการอักเสบดีไหมดีดีในระดับหนึ่งเป็นตัวเตือน ให้เรารู้ว่าเราเจ็บ นะไม่ใช่ไม่ดีนะคือนี่คือกลไกปกติ ถ้ามันไม่อักเสบเลยไม่รู้จักอักเสบเลยถึงก็ตายเลยนะ อ้าวร่างกายเราก็ไม่รู้ว่าเราเจ็บพอร่างกายไม่รู้เจ็บเราก็ใช้งาน ก็บาดเจ็บก็มันก็ลามไปเรื่อย
Final Destination
ใช่นั่นแหละเห็นไหม มันก็ต้องอันนี้คือกลไกนะกลไกของธรรมชาติเลย บางคนไปฉีดบล็อกยาไว้ นั่นน่ะที่เราเรียกว่ายาเอายาไปฉีดบล็อกเอาไว้ไม่ให้เจ็บปวดผลสุดท้ายคนไข้นี่ก็หาย
อืม
แต่จริงๆแล้วร่างกายมันกำลังซ่อมอยู่ ก็นึกว่าหายมันยังอ่อนแออยู่ก็เลยไปใช้งาน พอใช้งานมากๆมันก็เกิดการบาดเจ็บโดยที่ไม่รู้รู้สึกเพราะตัวเองถูกกดไว้
อืม
พอพอหลังจากหมดฤทธิ์ยาปั๊บก็เป็นไงครับอาการก็หนักหรือกำเริบมากขึ้น คนไข้จึงถามทำไมไม่หายทำไมไม่หายคนไข้เข้าใจผิดว่า พอฉีดยาไปแล้วกินยาไปแล้วมันจะต้องหาย
อืม
แต่จริงการหายของร่างกายเนี่ยมันเกิดจากขบวนการของร่างกายเราเอง ที่มันซ่อมตัวมันเอง แต่การที่จะซ่อมตัวมันเองหนึ่งต้องพักให้พอเหมาะ ต้องพักการใช้งานพักให้พอเหมาะ นะ ไม่ใช่ไปฝืนใช้งานเขา เขาก็ซ่อมไม่ได้พอกำลังจะซ่อมอ่ะมันยังไม่แข็งแรงกำลังจะเอาเอาหินเอาทรายไปพอกไปถมเพื่อให้มันโครงสร้างมันตึกมันแข็งแรงอ้าวไป โดนลมโดนอะไรมาพัดหรือใช้งานมันอีกแล้ว มันก็เสียกระบวนการตรงนี้โรคนั้นก็เลยเรื้อรัง ตรงนี้นั่นเอง อันที่สองโครงสร้างเราไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อข้อต่อกระดูกเราไม่แข็งแรงจากโครงสร้างหลักอยู่แล้วก็มีสิทธิ์ทำให้มันบาดเจ็บง่าย นั้นเราก็ต้องดูว่าคนไข้แต่ละคนมันมาจากปัญหาตรงไหน บางคนไข้บาดเจ็บเรื้อรังซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่เคยบริหารร่างกายเลย นะไม่เคยดูแลสุขภาพเลยใช้งานอย่างไม่ระมัดระวัง ท่าไหนที่มันเจ็บเกินฝืนไปก็ยังใช้ด้วยอาชีพด้วยสิ่งที่อย่างอื่นมากดดันบังคับเขา ใช่ไหมเขาไม่ทำมาหากินงั้นก็ไม่ได้ต้องไม่แบกข้าวสารต้องไม่ไปขนของไปเข็นของอะไรเขาก็ทำไม่ได้ นี่แหละมันก็เลยมีปัจจัยคนถึงเป็นโรคนี้เยอะมาก โรคระบบกระดูกข้อต่ออะไรพวกนี้เยอะมาก
เพื่อนหนูเคยมอไซค์ล้มค่ะอาจารย์
อืม
แล้วก้นกบ